เคยเจอกันไหมคะ คนที่รู้ไม่จริง แต่กลับมั่นใจในตัวเองสูงมาก ไม่ยอมฟังคำเตือนของใครเลยค่ะ ในทางจิตวิทยา ภาวะนี้เรียกว่า Dunning-Kruger Effect ค่ะ คือยิ่งรู้น้อย ยิ่งคิดว่าตัวเองอะรู้เยอะ ในกันที่ชาดกมีแพะตัวหนึ่งดื้อมาก อยากจะเข้าป่าไปกับกวางเพื่อนรัก ทั้งที่กวางผู้รู้ทางกว่าเตือนแล้วเตือนอีก ว่าในป่ามันอันตราย อย่าไปเลย แต่ว่าเจ้าแพะกลับทะนงตน คิดว่าตัวเองเอาตัวรอดได้ ด้วยความมั่นแบบผิดๆนี้เองค่ะ สุดท้ายก็หลงฝูง แล้วก็ถูกเสือจับกิน เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากการไม่ยอมรับว่าตัวเองอ่ะไม่รู้ และไม่เชื่อคำเตือนของผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าค่ะ การเปิดใจรับฟังคำแนะนำไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอนะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องหมายของคนที่ฉลาด รู้ว่าตัวเองยังต้องเรียนรู้อีกมาก พระพุทธเจ้าสอนว่าผู้ใดไม่เชื่อคำสอนของผู้หวังดี ย่อมประสบกับความพินาศ เหมือนแพะที่ไม่เชื่อคำของกวางค่ะ